มางงๆแม่แม่สวัสดีครับ
ได้แบบ
ถามอะไรอ่ะ
อ่ะ อ่ะก้อยจ๋ามาร่วมงาน
ค่ะ
TikTok Award สองพันยี่สิบ สี่
TikTok Award
ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ ยิ่งใหญ่มากจริงๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าติ๊กคือ รวมเหล่า content creator ไว้ด้วยกันค่ะ ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็รอดูว่าใครจะได้รางวัลอะไรบ้าง
เออของเธอก็ไม่ธรรมดานะเป็นแสนแล้วคอนเทนต์เนี่ย
เออ ก็ก็รู้สึกว่า TikTok เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ให้เราได้เสนออะไรสนุกสนุกแล้วก็ใหม่ๆค่ะ สนุกดีค่ะ
ยังไงบ้าง creator บางคนอาจจะแบบยังไม่เข้าไปเล่นอยากเราอยากจะมีคำแนะนำอะไรบอกไหม
ก้อยรู้สึกว่า TikTok เป็นช่องทางที่ง่ายมาก แล้วก็เป็นช่องทางที่ก้อยรู้สึกว่า เป็นช่องทางแห่งการสร้างสรรค์จริง ๆ อย่างวันเนี้ยเรารู้สึกว่า เราเจอฝนเจอน้องหมูเด้ง ไปเจอน้องหมูเด้งมาค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ถ้าใครยังไม่เคยเล่นอยากให้ทุกคนได้ลองเข้าไปเล่นแล้วก็ลอง create content ของตัวเองดูค่ะ
เออคอนเทนต์ใหม่ๆในช่วงก้อยเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ
โอ้ยจริงๆแล้วคอนเทนต์ก้อยใน TikTok หรือว่าก้อยนัตตี้ดรีมเองเนี่ยก็คือมีการ feed หรือว่าอัปเดตเกี่ยวกับ TikTok ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ ก็คิดว่าในอนาคตน่าจะมีคอนเทนต์สนุกๆให้ได้ดูเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
ถ้าถ้าถ้ามันถ้ามันสมมติว่าถ้าอยู่ดีๆเราไม่ได้เข้าไปอะไรอย่างนี้มันจะรู้สึกไง ตอบหลายคนบอกว่าเออมันขาดไม่ได้แล้วนะ
เอาจริงๆ TikTok เนี่ยมัน มันติดเหมือนกับแบบ มันติดนะ
มันมีทุกอย่างนะ
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันทันโลกทันสมัยในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเป็นพื้นที่ผ่อนคลายแล้วกันก็รู้สึกว่าเป็น TikTok เป็นพื้นที่ที่ สมมติว่าเราเหนื่อยๆจากงานมาเราได้เห็นอะไรที่มันแบบน่ารักตลกหรือเราชอบดูเราก็รู้สึกมีความสุขค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็อยากให้ลองแบบเปิดเข้าไปดู happy แน่นอน
เอาให้ฝากหน่อยของก้อยสักคนให้หน่อย
ของก้อย TikTok ก้อยนะคะ น่าจะ ก้อยยอกอารัชค่ะ G O I Y O G A R A C H มั้งคะน่าใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ อ่าอ่าขออนุญาตถามหน่อยก้อยจ๋าคือตอนนี้มีข่าวเนาะเราน่าจะได้รู้แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นิกกี้
อ๋อ
เออก็เป็นไงบ้างแต่ว่าเราได้มีได้คุยได้อะไรกันไหมจ๊ะ
ข่าวพี่นิกกี้เหรอคะ พอเห็นบ้างค่ะ เราก็เราก็ไม่ได้อะไร เราก็รู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนในฐานะที่เป็นเพื่อนกัน เราก็แค่ เอ่อรอดูอยู่ห่างๆแค่นั้นเอง แต่ว่าไม่ได้ไป detail หรือว่าสอบถามอะไรกันมากมายพี่ก้อยว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
แต่ว่าก้อยมีโอกาสได้พอเห็นใช่ไหมว่าเออเขาเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นบ้างค่ะ ได้เห็นบ้าง แต่ว่าก็อย่างที่บอกไม่ได้แบบ ไม่ได้ detail หรือว่าไม่ได้แบบว่า ไปเจาะลึกอะไรมากเพราะก็อย่างที่บอกก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาถ้าเขาอยากบอกเดี๋ยวเขาคงคงจะบอกเราเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ ก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
เออเรายังได้คุยกันไหมยังได้ทักทายหรืออะไรไหมแต่ว่าน้องไงว่าในไลน์อยู่
ใช่ เออ คุยเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกมีน้องหมาที่ที่เราแบบช่วยช่วยกันดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เรื่องที่คุยก็มักจะเป็นเรื่องนี้แหละค่ะ แล้วก็มีถามหาทุกข์สุขดิบแบบเพื่อนกันนะคะแต่ว่าถามว่าคุยอะไรมากมายไหมก็คงจะไม่
เรื่องรักเขาเราเรายังไงว่าอยู่ตอนนี้หลายคนบอกว่าเออหลายคนอาจจะโฟกัสเรื่องความรักของพี่เยอะหน่อยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยจ้า
เรื่องอะไรนะคะ อ๋อ เรื่องราวเขายังไง หนูคิดว่า ในฐานะที่เป็นเพื่อนหนูก็คาดหวังให้เขาเจออะไรดีๆอยู่แล้ว แต่ว่าถามว่า เออ หนูว่าเขามีเส้นทางชีวิตของเขาแล้ว แล้วเขาก็ มีวุฒิภาวะที่เขาจะตัดสินแล้วก็เลือกเส้นทางในชีวิตของเขาเอง เพราะฉะนั้นในในมุมของหนูในในฐานะที่หนูเป็นเพื่อนหนูก็แค่ หวังดีแล้วก็ support ให้เขาเจออะไรดีๆค่ะเฉยๆ
มันยังมันยังมีคอมเมนต์แบบว่าเอออยากให้เราแบบกลับไปนู่นนี่นั่นอยู่กับก้อยอะไร
อืมได้เห็นผ่านๆบ้างแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วก็ก็ happy ในความเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันจริงๆเพราะว่าก็เจอแบบถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยก็เจอบ้าง ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
ได้ค่ะ